Three, two, one.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจ่ายค่าบัตรเครดิตกันนะครับ เราก็กดเข้าไปใน ShopGenix ได้เลยนะครับ แล้วกดตรงร้านค้า แล้วเราก็ไปตรง Shopee นะครับ กด Continue to App แล้วก็จ่ายบิลเติมเงินนะครับ แล้วจ่ายบิลค่าบัตรเครดิตและสินเชื่อนะครับ แล้วเราก็จ่ายบัตรเครดิต Citibank ครับ คราวนี้เราก็มาสแกนบาร์โค้ดได้เลยนะครับ ครั้งนี้เราจะจ่ายที่ยอดเงิน สี่หมื่น นะครับ สามร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียม สิบ บาท คราวนี้เราก็มากดนะครับวิธีการชำระเงินนะครับ เราก็จะเลือกเป็น iBanking นะครับเป็นของกรุงไทย ก็กดเข้าไปเลย iBanking นะครับของกรุงไทย คราวนี้เราก็ชำระเงินได้เลยนะครับ กดชำระเงินตอนนี้ แล้วเราก็จะกด Net Bank นะครับ กรอก username password นะครับ แล้วก็กด Captcha ให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับเลือกบัญชีที่เราต้องการหักนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเพื่อรับ โอ ที พี จากนั้นเราก็กรอก โอ ที พี นะครับ ยืนยันนะครับ กรอก โอ ที พี เสร็จแล้วยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับในการชำระเงินในครั้งนี้ครับ เมื่อเราทำการชำระเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทาง Shopee ก็จะสรุปรายละเอียดคำสั่งซื้อที่สำเร็จแล้วให้เราดูนะครับ คะแนนที่ได้รับจาก ShopGenix ก็เด้งให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งนี้จะได้ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบแปด คะแนนสำหรับ User นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากมีเงินคืนจากการใช้จ่ายนะครับ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันนี้ฟรีได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ